หญ้าออกจากผักก่อนเด้อค่ะนี่ ค่ะ เนี่ยไปอีกเนี่ยมันเอ้ย ดกหญ้าผักหมออกจากผักก่อนพี่น้องนี่บ่ได้มาจักเทียค่ะ มาได้มาแล้วก็เลยสิดกผักดกหญ้าออกก่อนพี่น้องหญ้าหลายหลายค่ะเบิ่ง พุ่นน่ะต้นผักหมใหญ่เบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา นี่ค่ะ ต้นผักหมใหญ่เบิด โอ้ยผักก็เลยบ่งามพี่น้อง ผักซี่ก็สิดกไปกินก่อน ในแปลงผักนี่ค่ะนี่มันเกิดในแปลงผักนี่ ยายไผว่านไปเบิดก็เลยเกิดค่ะนี่ ผักชีลาวค่ะ
เอาจากนาที
เอาออกจาก5 นาที 5 นาทีนะคะ
แม่นวิติ
ไม่ใช่5เลย เพราะว่าคลิปยาว โอ้ยผักซี่พี่น้องดกไปกินก่อนค่ะนี่ ดกผักซี่ไปไว้อ้อยปูกันเด้อค่ะ อ้อมปูค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องมันก็สิได้ขึ้นเนาะค่ะ ดกผักออกให้มันขึ้นก่อน ผักชีลาวค่ะ ชีลาวค่ะ พี่น้องผักชีลาวค่ะ อ้อมปูค่ะอ๋อปูค่ะ เก็บออกให้มันให้ผักงามก่อนค่ะนี่ มันงามผักเบิดนะคะนี่หว่านใส่กันไว้มันก็เลยบ่งามเนาะพี่น้อง ผักก็เป็นดอกแล้วค่ะผักหอม เป็นดอกแล้วค่ะ ยกออกให้ผักก่อนให้มันงามเนาะค่ะ เอาปุ๋ยใส่แล้วมันก็จะได้ขึ้นเนาะค่ะ ยายไปเอาปุ๋ยใส่เมื่อกี้นี่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วมันก็สิได้ขึ้นค่ะเพราะท่านไหนมาดกออก ยากหลายจักยากแนวใด พี่น่ะค่ะพี่น้อง มาเอาไปใส่ อ้อมปูเด้อพี่น้อง อ้อมปูอ้อมปลาได้ทุกแนวล่ะค่ะพี่น้องมึง ผักชีลาวค่ะ ชีลาว ใส่อ้อมปูอ้อมปลาพี่น้องเอ้ย อ้อมปลาก็ใส่ ดกออกต้นค่ะมันหนาโพด ให้มันหามันก็สิได้เป็นต้นเนาะ ต้นงามๆนะคะ ผักหนาโพดค่ะพี่น้องเอ้ยทั้งหญ้าทั้งผัก ทั้งหญ้าทั้งมัน ผักซี่เนาะค่ะ เบิ่ง หญ้าไหลได้มาแล้วก็เลยสิดกออกก่อนพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ หญ้าหลายๆค่ะ ดกออกให้มันเนาะค่ะเอาปุ๋ยใส่มันก็สิได้งามเนาะค่ะนี่ ปุ๋ยก็ใส่แล้วค่ะนี่ บัดนี้มันก็สิได้งามเนาะค่ะ ยกผักกัน ที่ออกแล้วก็ได้ ว่าน่ะค่ะ ที่เล่าวค่ะพี่น้องเบิ่ง ค่ะเห็นบ่ ค่ะงามงามค่ะ เอาไว้ดีละไว้ถ้าไปกินกับ ตำบักหุ่งเนาะค่ะอ๋อกระปูเนาะค่ะอ้อมปลาเนาะค่ะได้ตัวอย่างตัวแนวค่ะนี่ลกหญ้าไข่ก้อนพี่น้อง ปาดหญ้ามาหลายถึงว่าไง บ่มีเวลาสิมาดกแม่ ไม่มีเวลามาเฮ็ดเอาผักเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาแล้วก็เลยสิดกหญ้าไข่ก้อนพี่น้อง หาเวลามากก็บ่มีค่ะ โอ้หญ้าเยอะเลย หญ้าเยอะเลย โอ้ย หญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลาย ดกหญ้าก้อนข้านี่ หินกระเนียนไม่ได้โยงเนาะค่ะ นานผักไม่ได้แปลงผักไม่ได้โยงหินเนาะค่ะไม่ได้โยงหิน พรวนดินขึ้นเนาะค่ะผักก็จะได้งามค่ะ อันนี้ไม่มีเวลามาเฮ็ดพี่น้องก็เลยบ่งาม เอามาพรวนดินขึ้นแล้วมันก็จะสวยเนาะค่ะเอาปุ๋ยมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่มันก็จะงามเนาะค่ะ อันนี้ไม่มีเวลาพี่น้อง อยากมาเฮ็ดอยู่ดอกไม่มีเวลา ค่ะ กันเฮ็ดอีหยังแรกแล้วก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยย้ายหายก็ได้ มาสวนก็บ่ไหวค่ะ ว้าว โอ้โอ้ตายตายดึงหญ้าก็สิบ่ขึ้นพี่น้อง ดึงหญ้าก็บ่ขึ้นค่ะ หญ้าก็หลายพ่อหญ้า สิได้มากมาพ่วนดินใส่ ปุ่นก้อนหมูแรง ผักมันเดี๋ยวลงหัวก้อนเนาะ จะเอาปูนมาใส่จะพ่วนดินขึ้นเนาะค่ะ ทางนั้นก็หญ้าหลายหลายพี่น้อง ยายก็สิไปดกออกทางนั้นก็เด้อพี่น้อง โอ้ยตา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 ย โอ้ย เอ้ย